สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกรอบกับรายการ MADCEO Solar Guru นั่นเองนะครับบริษัทที่เราอยู่เนี่ยก็คือบริษัท PowerVault ประเทศไทยจำกัดนั่นเอง ซึ่งเราเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านระบบโซลาร์เซลล์เลย ในการลงทุนโซลาร์เซลล์เนี่ยจะมีอยู่ สอง รูปแบบด้วยกัน ก็คือ EPC ลงทุนเองกับ PPA ที่ทางเราลงทุนให้ ในมุมของ PPA เนี่ยครับทาง PowerVault เองเนี่ยเรามีการเปิดบริษัทขึ้นมาชื่อ Sino Power นะครับก็เป็นการร่วมทุนระหว่าง สอง บริษัทนะครับระหว่างบริษัท PowerVault ประเทศไทยกับบริษัท เอส ที พี แอนด์ ไอ จำกัดมหาชนนั่นเอง ด้วยเจตนาหลักเลยก็คือเพื่อมาลงทุนและขายไฟให้กับภาคเอกชน ก็จะให้เห็นถึงความสวยงามของระบบที่เราเพิ่งเปิดไปเลยนะครับ ก็คือที่ห้างสรรพสินค้าหรือ Community Mall Bugis ที่อยู่ที่ภูเก็ตนั่นเอง ระบบที่เราติดตั้งไปเนี่ยคือ สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ แล้วก็ขายไฟให้กับทาง Bugis ทั้งหมดสัญญา สิบห้า ปีนะครับในวันนี้เนี่ยค่าไฟกำลังขึ้นสูงมากเลย ปัจจัยหนึ่งที่มีผลต่อค่าไฟที่ขึ้นสูงขึ้นเลยเนี่ยครับก็คือการปรับค่า เอฟ ที จะสูงขึ้นอีกในปี สองพันยี่สิบสาม ที่จะมาถึงนี้ ทีนี้ในรูปแบบ PPA เนี่ยวันนี้ผมจะอธิบายให้ทางพี่ๆเนี่ยเห็นภาพมากยิ่งขึ้นว่ามันคืออะไร การติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ หนึ่ง เมกะวัตต์เนี่ยครับในระยะเวลา หนึ่ง ปี คุณสามารถผลิตไฟได้อยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านสองแสนหน่วยนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดลูกค้าลงทุนเองใช่ไหมไอ้หนึ่งล้านสองแสนหน่วยเนี่ยไปคูณ สี่จุดเจ็ด เลย กับค่า เอฟ ที ที่อยู่ประมาณจุดเก้า สี่จุดเจ็ด เนี่ยคือ สี่จุดเจ็ด บาทต่อหน่วยณวันนี้ค่าไฟเฉลี่ยเทียบผู้คุณจ่ายกัน ซึ่งจะได้อยู่ที่ประมาณ หก ล้านบาทนั่นเอง ทีนี้ในกรณีที่ลูกค้าเนี่ยเข้าร่วมโครงการ PPA ให้ Sino Power ไปลงทุนให้นะครับ ขายไฟให้คุณเนี่ย สิบห้า ปี และให้ส่วนลดประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราให้ส่วนลดไปเนี่ยค่าไฟที่คุณจ่ายของ Solar เนี่ยจะคิดอยู่ที่ สามจุดเจ็ด บาทต่อหน่วย นั่นเอง เพราะฉะนั้นไอ้หนึ่งล้านสองแสนหน่วยที่มันผลิตได้ต่อปีสำหรับระบบ หนึ่ง เมก คุณจะจ่ายค่าไฟให้ Sino Power อยู่ที่ประมาณ สี่ล้านเจ็ดแสนบาทต่อปี และไอ้ล้านสามแสนบาทเนี่ยก็คือ saving ของคุณ ก็คือคิดเป็นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่ Solar ผลิตได้ อันนี้พอให้เห็นภาพง่ายๆว่ามันคิดเป็นส่วนลดยังไง แต่โดยธรรมชาตินะวันนี้ส่วนลดที่เราให้ได้เนี่ยก็มี สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในบางธุรกิจเราให้สูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ในการลงทุนรูปแบบนี้ยืนยันเลยว่าลูกค้าเนี่ยหรือเพื่อนๆจะไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวเลย ตลอดอายุสัญญา สิบห้า ปี การดูแลรักษาระบบ Sino Power เป็นคนดูแลให้หมดเลย และในวันนี้ภาพกับวิดีโอที่ผมแนบมาให้ดูเนี่ยครับก็คือความสวยงามของระบบโซลาร์เซลล์ที่ห้างหรือ Community Mall Bugis ที่อยู่ที่ภูเก็ตนั่นเองนะครับ คุณจะเห็นเลยว่ามีแผงที่สวยงามมากนะครับ มีห้องอินเวอร์เตอร์ที่เราทำไว้เป็นรูปแบบ outdoor นะครับ แล้วก็มีการ connect เข้าไปที่ เอ็ม ดี บี ของ Bugis เลย ตัวนี้เลยคือขนาดระบบอยู่ที่ประมาณ สองร้อ ร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์นะครับ ใช้ระยะเวลาก่อสร้างประมาณ สาม เดือน แล้วก็ตอนนี้ที่นี่ก็เริ่มมีการซื้อขายไฟกับ Sino Power เป็นที่เรียบร้อยครับ จากทั้งหมดนี้ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยครับ ใครสนใจอยากให้เราลงทุนให้ โทรมาหาผมได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก หนึ่ง เจ็ด หก สาม หนึ่ง และทาง Sino Power จะเข้าไปดูแลลงทุนขายไฟให้คุณอย่างเต็มที่ครับ